homepro
บ่าวที่สวัสดีครับอะไร
ไม่รู้ดิ
เอาเดี๋ยว
homepro เขามาส่งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ยนี่ละเขาเขาใหญ่บ่ใหญ่บ่
มันเป็นยังไง
ประตูกี่บานครับ
โอ้ สิบบ้าน
ให้เพิ่นไปไว้ในเฮือนน่ะก็ได้เอาไว้ที่
โอ้ย เอาเขาไปในบ้านในบ้านเลย
นะ
เอาไว้ในในเฮือนนี่ก็ได้ครับผม
ทิ้งเอาไว้หันก็ได้ค่ะ
โอ้ข่าวดี
ถอยมาเลยก็ได้ ได้ปะ
ถอยเข้ามาเลยก็ได้โอ้มาจาก homepro
รถ รถมาเด้อไอเด้อ
ระวังรถเด้อค่ะ
ระวังรถถอยมาเด้อมอไซค์มาเด้อคุณ
เอ่อไกลไกลไกลอยู่ไกลอยู่
ตามมา
บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนะคุณใด
เฮ็ดคลิปค่ะ YouTube ค่ะทีม YouTube
หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ เอฟ ซี
โอ
ค่
้
เอออ้าวโอ้
ะ
ยูทูบทำความดีนะครับ
เคยเห็นเพิ่นว่า
มีของมาถึง
อย่างนอก
อ่าบ้านเด็กๆนะ เอฟ ซี นะคืออะไรก็มาลุ้นกันนะครับผม เอฟ ซี
คือแต่ก็
ลุ้นถึงเอา
โอ้ตู้เย็นมาส่ง
โอ้อะไรวะ
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าเราไม่รู้
เดี๋ยว
นะคะหรือว่า
โอ้ครับประตูครับมันส่งประตูครับผม
ผมชอบประตูที่
ลบเพิ่นก่อน
เดี๋ยว นี่พิงพิงนี่เลย
นะ
เออพิงไว้นี่ก็ได้
เออ
ทิ้งไว้นี่วะ
เออ
ลมพัดหรือเปล่าลมตึ้งหรือเปล่า
เออโอเคเออ
พัดหรอก
ทิ้งไว้รอบนอกไหม
เออโอ้ยังสวย
ว่าเพิ่นมาส่ง
คุณเซอร์ไพรส์นะคะ
เออ
โอ้
จาก homepro เนาะ
พิงไว้นี่ก็ได้ค่ะ
ทิ้งไว้นี่ก็ได้ครับผม
จากผมจากโป
ครับผม เจียวเจียว
เออ
ส่งถึงที่นะบริการเจียว
จากโฮมโปรส่งถึงที่
เออเอาเฮ้ย
มาส่งถึงที่
บ้านยังไม่เสร็จประตูมาแล้ว เอฟ ซี นะ
ได้
<laughs> แล้วประกบพอดีได้ท่ามประกบเนาะประกบพอดีหรือเปล่า
เดี๋ยวพอดี
ถ้าไม่ได้ก็เจียออกได้
ลืมวงกบ
ฮะ
เฮ้ยวงกบค่อยทำแปดสิบอยู่
เดี๋ยว
โอ้ได้ได้แล้วเหรอ
เอา
ขอบคุณมากครับ
อืมครับผมจะเต็มบ้านหลังนี้จะเต็ม
ร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณนะคะ
ฝากฝากฝากติดตามช่องทีมงานเราด้วยครับผม
เออเอา
ช่องไหนครับช่องไหน
ต้องเซ็นรับเซ็นอะไรไหม่เอ่ย
กล้องไม้ขนาดค่ะ
ถ่ายรูปเอาก็ได้ครับอัน
โอ้ยเพิ่นไม่ให้อยู่แล้ว
โอ้ครับผมครับผม
เออถ่ายเอา
<coughs> นะครับผม
นี้พวกผมทำให้ฟรีได้เลย
ขอบคุณนะคะ
เออ
ทำให้ฟรีนะเด้
โอ
จ่ายจ่าย้เงินอยู่บ่ครับ
ป้ายอยู่ติดอยู่
บัตรมาโอกาส
อันนี้อันนี้ใบกำกับภาษีไหมครับนี่
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ครับนี่
โอเคโอเคอันนี้บ้านสร้างฟรีครับสร้างฟรีจากผู้ใหญ่ใจดี
นั่นเด้ป้ายอยู่ติด
โอ
มาจากจาก
อยู่
้
ทางไหนครับ
ช่วยเหลือสังคม
โฮมโปร
นะครับ
นี่แหละทุกท่าน
อืม
ผมมาจากพุทธนครครับเอาของครับ
อืม
สร้างสร้างให้ฟรีเลยบ่ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้สุดยอดจริงๆเนาะ
ครับผมช่วยเหลือครับช่วยเหลือเจ้าพุนดันละเก้า
ค่ะ อันนั้นเด้เฮือนเพิ่นลังเกาค่ะ
น้ำท่วมก็น้ำท่วมเลยง่าย
น้ำท่วมช่วงหน้าฝนน่ะ
น้ำท่วมบ่พี่
เออก็เลยทำบ้านหลังใหม่ให้
แก ไม่มีที่ไม่มีทางเขาก็เลยมาทำให้ก็จะอยู่กับครอบครัว
สามบานเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก่อนถึงโรงเรียนพลเพงโอเคครับผม
เออ
มีเซ็นรับเรียบร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
เอาเอเคเอเคเอเค
เลยเองเลย
เซ็นภาษาไทยนะเออ
โอ้ลายเซ็นด้วยมันยาวเลย
เออ ให้เซ็นมาเดิมมันจะเหมือนป่ะนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> ได้แล้วเอฟซี
ได้รับเงิน
เออ
เออ
ยอดยอดทิปหรือเปล่า
ฮะ
ได้รับหรือเปล่าเงินยอดทิป
โอ้ได้อยู่ค่ะ
พอได้ซื้อนม
เป็นประตูสามบานเนาะนะครับ
พอได้ซื้อขนมซื้อต้ม
พอได้ซื้อขนม
เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้ว่าจากไหนยังไงเนาเราไม่ทราบเลยครับ
เท่าได แบบไรจักเขาเฮ็ดแบบไรเฮ็ดบ่เป็นนะนะ
เออ
ในโพธิ
ทำไปทำมาทำไปทำมัน
นู่นไงคุณป้าย
นี่ครับนี่ครับนี่นี่คุณทนายครับ
อ๋อครับผมโอ้
อันนี้ชื่อชื่อพี่เนาะใช่ไหมครับนี่
อ๋อ
เออ
ครับครับครับ
ครับผม
ในโพธิ
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะไอเด้อ
ครับผม
ครับผมครับผม
ค่ะเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมนะครับผม
ค่ะค่
ครับครับ
ผม
อย่าลืม
ะ
ครับ
ครับผม
เข้าไปติดตามทีมงานเด้อ
บริการถึงที่ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับครับโอเคครับพี่
ครับผมโชค
ครับผม
ค่ะ
เออ
ดีครับโชคดี
ฝากดูทีมงานเราด้วย
เนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ครับทีมโพธิกับนายโพธิเด้อ
เออ
เข้าในยูทูบ
เออนั่นแหละ อืมดีมากเลย
นี่สุดเซอร์ไพร
อ่ะ
มันยังไงอ่ะ
เนี่ย
ก็
ส์
ฮะอ่ะ
สุดดีใจ
เอาก็
เอา
ทยอยนะทยอยของทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
คือ
อ่า
เมื่อวาน
เออ
เมื่อวานมีหน้าต่างมา
ครับผมเดี๋ยว
แต่ว่าผมเอามาไม่ได้เพราะว่าผมเอาซาเล้งมา
เออ ทยอยแล้วก็ทยอยมา
เมื่อวานมีหน้าต่างมาที่ขนส่งผมวิ่งไปเอาเมื่อวาน
เดี๋ยว
อืม
อ่า ไปเอาช่วงกลางคืนเลย
เออ เออ
อันนี้ก็ เอ่อ
น่า
ท่านไม่ประสงค์บอกนามมอบหน้าต่างให้ทั้งหมดน่าจะ
ครับผม ประตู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 
เออ ประตูประตู
เออ
สามบานเนาะน่าจะในห้องสองเนาะ
เออ เออ
พอในห้องสองปุ๊บ ตรงนี้หนึ่ง
เออ
ไม่แน่ใจว่า เอ่อ จะมีมาอีกหรือเปล่าเห็นท่านเกริ่นๆมาอยู่ว่าเหมือนเหมือนจะมีมาอีก
เออเราก็คอยดูไปเรื่อย เออ
ถ้าเกิดไม่มีเราก็อาจจะ ข้างหลังเนี่ยเราอาจจะเหมือนเดิมเนาะ
เออแล้วเราก็ต้องมีอิชามานมีอิชาอยู่
อ่า อันนี้เป็นประตูเนี่ยเราไว้ข้างหน้าดีไหมประตู
เออ เออ
ประตูไม้เนี่ยนะ
เออต้องช่วยไปข้างหน้าโชว์
เออประตูไม้ไม้ก็ไว้ข้างหน้าถูกแล้ว
เออ
นั่นก็ไว้ข้าง
เราเอาไว้ข้างบนป่ะข้างบน บนหลังคาได้ป่ะ
เลย
อืม
ล่าสุด
เหรอ
อันนี้เป็นอัน
พี่วาวเผยแล้ว
ประตูอันนี้เนี่ยมันไม่บวมนะ
เออ
เห็นท่านบอกว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันมัน
อ่าเคลือบเคลือบซูโก้
อืม
เออ เห็นมันเคลือบ
น้ำยา
เออ
อะไรไม่รู้
ซูโลโก้
เคลือบน้ำยาซูโก้มันจะไม่ไม่ค่อยพอง
น้ำยา สั่งมาโน่นแต่ดาวอังคาร
เออยาคานั่นแหละ
มันไม่พอง
ล่าสุดนะคะมาครบ
เออ
คลิปนี้ยังไม่รู้เลยว่าคลิปอะไร
น้ำยาซูโลโก้ก็
เออเอาเคลือบ
โอ้
มา
ประตู
ไม่รู้
ข่าวดี
เออ
มาแบบ
ตั้งชื่อว่าประตูมาจากไหน
ประตูใคร
ไม่รู้ เออถึงใคร
ประตูทะลุมิติ
เออ
อ่า
เดเอกกี้เซ็นรับภาษาอะไรก็ไม่รู้
อ่า
เออนั่นไง
อ่า
โอ้ ไม้ของแท้เลย
เออโอ้ยมาแค่สิ
ตัวนี้ไม้แท้
คน
เดี๋ยว
คนมาส่งของสุดงง
เออ
อืม
เราทำอะไรกัน
ใช่
ไม่ใช่ นาทีที่เสร็จแล้ว พอไปอ่านตรงนั้น
โอเคครับผมคลิปนี้ก็มารับของแล้วข่าวดีมาถึงเ
ใครชื่อมาไหน
ไอคนหนึ่งเซนนะ
เดี๋ยวเราก็มาพักผ่อนนิดนึงแล้วก็จะลุยพาต่อครับผมรอครับสวัสดีครับ
เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครบหมด